สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ พลังสุขภาพวัยเก๋าครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจเริ่มสังเกตเห็น หรือเป็นความกังวลใจ นั่นก็คือ อาการขี้ลืม หรือความจำถดถอยครับ คุณผู้ฟังเคยไหมครับ วางกุญแจไว้ตรงไหนก็ลืมบ่อยๆ นึกชื่อคนไม่ออก หรือจำไม่ได้ว่าเมื่อวานกินอะไรไป บางท่านอาจเริ่มเป็นกังวลว่า นี่เรากำลังเข้าสู่ภาวะสมองเสื่อมหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องปกติของคนแก่ที่ต้องขี้ลืมใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความจริงแล้ว อาการขี้ลืมไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องปล่อยให้เกิดขึ้นตามยถากรรมเสมอไป จริงๆ แล้ว ความจำถดถอยในผู้สูงอายุมีหลายระดับครับ ตั้งแต่การลืมเล็กๆ น้อยๆ ที่เป็นไปตามวัย จนถึงภาวะสมองเสื่อมที่รุนแรง ซึ่งแต่ละระดับก็มีสาเหตุและวิธีการดูแลที่แตกต่างกัน การที่เราเข้าใจปัญหาและรู้วิธีลับสมองให้คมกริบ จะช่วยให้เราสามารถจำอะไรก็แม่นยำ และมีชีวิตที่ไม่มีเบลอ ได้อย่างมีคุณภาพไปจนถึงบั้นปลายครับ วันนี้เราจะมาไขความลับของอาการขี้ลืมในวัยเกษียณว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น และมีวิธีดูแลสมองอย่างไร เพื่อให้ท่านผู้สูงอายุทุกท่าน สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ มีความสุขกับทุกความทรงจำครับ ลืมง่ายไม่เป็นไรจริงหรือทำไมสมองของผู้สูงอายุจึงเริ่มถดถอย ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่พบบ่อย ที่ทำให้พี่ๆอาวุโสต้องเผชิญกับปัญหาความจำกันครับ การเปลี่ยนแปลงของสมองตามวัย เซลล์สมองลดลง เมื่ออายุมากขึ้นจำนวนและขนาดของเซลล์สมองบางส่วนอาจลดลง ส่งผลต่อความเร็วในการประมวลผลข้อมูล การเชื่อมต่อของเซลล์สมองลดลง ประสิทธิภาพในการสื่อสารระหว่างเซลล์สมองอาจลดลง ทำให้การเรียกข้อมูลหรือความจำช้าลง สารเคมีในสมองเปลี่ยนแปลง ระดับสารสื่อประสาทบางชนิดที่สำคัญต่อความจำและการเรียนรู้อาจลดลง ความจำบางประเภทเสื่อมลงก่อน เช่น ความจำระยะสั้นหรือ short term memory หรือความจำในการเรียกชื่อสิ่งของหรือบุคคล มักจะถดถอยเร็วกว่า ความจำระยะยาว หรือความจำเกี่ยวกับทักษะและขั้นตอน โรคประจำตัวและยาบางชนิด โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง หากควบคุมไม่ได้ อาจทำให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองตีบตัน ส่งผลให้สมองขาดเลือดและทำงานผิดปกติ ภาวะสมองเสื่อมจากหลอดเลือด โรคไทรอยด์ทำงานน้อยเกินไป อาจทำให้มีอาการซึม ง่วงซึม และความจำลดลง ภาวะขาดวิตามิน B12 พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ และส่งผลต่อการทำงานของระบบประสาทและสมอง ภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล และนอนไม่หลับเรื้อรัง ปัญหาเหล่านี้ส่งผลต่อสมาธิ ความสนใจ และการเก็บข้อมูลความจำอย่างมาก ยาบางชนิด ยานอนหลับ ยาแก้แพ้ ยาคลายกังวล หรือยาบางชนิดที่ส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง อาจมีผลข้างเคียงทำให้ความจำลดลง พฤติกรรมการใช้ชีวิต ขาดการกระตุ้นสมอง การไม่ได้ใช้สมองคิด วิเคราะห์ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นเวลานานทำให้สมองฝ่อลง ขาดการออกกำลังกาย การออกกำลังกายไม่เพียงดีต่อร่างกาย แต่ยังดีต่อสมองด้วย ดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่จัด สิ่งเหล่านี้ทำลายเซลล์สมองและหลอดเลือด การแยกตัวจากสังคม การไม่ค่อยได้พูดคุย พบปะผู้คนทำให้สมองไม่ได้รับการกระตุ้น ลับสมองให้คมกริบ จำอะไรก็แม่นยำ ชีวิตไม่มีเบลอ มาถึงช่วงสำคัญแล้วครับ ผมมี 5 เคล็ดลับเด็ด ๆ ที่จะช่วยให้พี่ๆ วัยเกษียณสามารถลับสมองให้คมกริบ และรักษาความทรงจำที่ดีไว้ได้ 1. ท้าทายสมองด้วยสิ่งใหม่ๆ ยิ่งใช้ยิ่งคม สมองก็เหมือนกล้ามเนื้อครับ ยิ่งใช้ยิ่งแข็งแรง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่น ลองเรียนภาษาใหม่ๆ เล่นดนตรี หัดวาดรูป หรือเรียนทำอาหารที่ไม่เคยทำ เล่นเกมลับสมอง เช่น ซูโดกุ Crosswords เกมจับคู่ เกมต่อจิ๊กซอว์ หรือเล่นหมากรุก หมากฮอส อ่านหนังสือพิมพ์ นิตยสารหรือหนังสือที่น่าสนใจ เพื่อกระตุ้นความคิดและการเรียนรู้ จำเบอร์โทรศัพท์ หรือสิ่งของด้วยวิธีแปลกๆ เช่น เชื่อมโยงกับภาพหรือเรื่องราว เพื่อฝึกการสร้างความเชื่อมโยงในสมอง 2. กินอาหารบำรุงสมอง เติมพลังให้เซลล์สมองทำงานเต็มที่ สารอาหารที่ถูกต้องคือเชื้อเพลิงสำคัญสำหรับสมอง เน้นกรดไขมันโอเมก้า 3 พบมากในปลาทะเลน้ำลึก เช่น แซลมอน ทูน่า แมคคาเรล ช่วยบำรุงเซลล์สมอง กินผักใบเขียวเข้ม และผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยปกป้องเซลล์สมอง กินถั่วและเมล็ดพืช เช่น วอลนัท อัลมอนด์ เมล็ดฟักทอง เป็นแหล่งของวิตามินอ e และไขมันดี จำกัดอาหารแปรรูป น้ำตาลสูง และไขมันอิ่มตัว เพราะสิ่งเหล่านี้อาจส่งผลเสียต่อหลอดเลือดสมอง 3. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ให้เลือดไหลเวียนดี สมองก็สดใส การออกกำลังกายไม่เพียงดีต่อร่างกาย แต่ยังดีต่อสมองด้วยครับ เดินเร็วหรือเต้นแอโรบิกเบาๆ อย่างน้อย 30 นาที 3-5 วันต่อสัปดาห์ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตและออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง ออกกำลังกายที่ต้องใช้การทรงตัว เช่น รำไทเก๊ก โยคะ ช่วยพัฒนาการทำงานร่วมกันของสมองและร่างกาย 4. จัดการความเครียดและนอนหลับให้เพียงพอ พักสมองเพื่อความจำที่ดี ความเครียดและการนอนน้อย คือตัวการที่ทำลายความจำ ฝึกผ่อนคลาย เช่น ทำสมาธิ ฝึกหายใจลึกๆ ฟังเพลง หรือทำกิจกรรมที่ช่วยลดความกังวล นอนหลับให้ได้ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน การนอนหลับที่มีคุณภาพ ช่วยให้สมองได้จัดระเบียบและเก็บข้อมูลความจำ จัดตารางเวลาและใช้เครื่องช่วยจำ เขียนตารางนัดหมาย จดโน้ต ใช้ปฏิทิน หรือตั้งเตือนในโทรศัพท์มือถือ เพื่อช่วยลดภาระในการจดจำ 5. ปรึกษาแพทย์หากมีข้อสงสัย หรืออาการน่ากังวล อย่ารอให้สายเกินไปครับ หากมีอาการขี้ลืมที่กระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างมาก หรือสงสัยว่าอาจเป็นภาวะสมองเสื่อม ควรรีบไปปรึกษาแพทย์ แจ้งแพทย์เกี่ยวกับอาการลืมทั้งหมด รวมทั้งลักษณะอาการ ความถี่ และผลกระทบ แพทย์จะตรวจประเมิน เช่น การตรวจร่างกาย ตรวจเลือด หรืออาจมีการทดสอบความจำเบื้องต้น เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง พิจารณาการรักษาที่เหมาะสม หากพบสาเหตุที่รักษาได้ เช่น การขาดวิตามิน หรือโรคไทรอยด์ก็สามารถแก้ไขได้ตรงจุด หากเป็นภาวะสมองเสื่อมระยะเริ่มต้น การรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยชะลอการลุกลามได้ครับ สรุปส่งท้าย จะเห็นได้ว่าอาการขี้ลืมในผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องที่เราต้องยอมรับเสมอไปครับ แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถลับสมองและดูแลได้ เพียงแค่เราใส่ใจดูแลตัวเอง และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ตั้งแต่การท้าทายสมอง การกินอาหารบำรุงสมอง การออกกำลังกาย การจัดการความเครียดและการนอนหลับ และการปรึกษาแพทย์เมื่อจำเป็นครับ การที่เราสามารถจำอะไรก็แม่นยำได้อีกครั้ง ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องตัว แต่ยังช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขกับทุกความทรงจำ และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานได้อย่างภาคภูมิใจครับ อย่าปล่อยให้ปัญหาความจำมาบั่นทอนความสุขของท่านวัยเกษียณเลยนะครับ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติม หรือผลิตภัณฑ์ที่ช่วยสนับสนุนการดูแลสมอง ผมได้รวบรวมและข้อแนะนำไว้ในส่วนท้ายของบทความนี้ครับ รับรองว่าคัดสรรมาอย่างดี เพื่อสมองที่เฉียบคมของทุกท่านครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาฝากจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีพลังสุขภาพผู้สูงอายุที่สมองดี ความจำแม่นยำ และมีความสุขในทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ พลังสุขภาพวัยเก๋า สวัสดีครับ